สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ไม่ได้ไป เดินชมสวนที่ไหนนะคะ วันนี้ ไม่มีที่ไปค่ะ วันนี้ก็เลยจะนำเสนอ บอนสีที่บ้านนะคะ บอนสีที่บ้านเป็นมือใหม่ค่ะกำลัง จะหัดเลี้ยงอยู่นะคะ วันนี้จะโชว์ต้นที่คิดว่าสวยที่สุดในบ้านนะคะ คือต้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่า นกสุดแสวงค่ะ เหตุผลที่ว่าสวยที่สุดก็คือว่าไปเดินคนเดียวนะคะ ไปเดินตลาดคนเดียวก็เลย เห็นต้นนี้สีสวย เข้าใจผิด เข้าใจตัวเองนะคะว่า เป็นบอน ตัวเทพนะคะ คิดว่าเป็นบอนตัวเทพนะคะ ก็เลย ซื้อมานะคะ เขา กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆที่สำนักงานสักหน่อย ที่ไหนได้เขาบอกว่า <laughs> เป็นบอนบ้านๆก็เลยหงายเงิบมาเหมือนกันนะคะ ก็ยังสวยนะคะ ถึงจะเป็นบอนบ้านแต่ก็สวยอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามือใหม่ไม่รู้นะคะ ก็เลย เขาก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรเราทั้งสิ้นเขาก็เขียนป้ายบอกอยู่นั่นแหละ แต่เราเข้าใจผิดเองว่า น่าจะเป็นบอนเทพนะมันสวยสีแดงสดใสมากเลยค่ะ ก็เลยนำมาให้ท่านได้รับชมนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ทอแสงนะคะ ทอแสงนี่ก็ ซื้อมาก็ รวมเวลาได้ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ ก็ เลี้ยงตามภาษานะคะ ก็ไม่มีตู้อบเขานะคะ คิดว่าเขาจะไม่รอดเหมือนกันแต่ ก็มีผู้รู้แนะนำว่าให้เอาถุงมาอบก็เลยห่อถุง สักระยะหนึ่งมาแล้วนะคะ ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วแหละ ก็เลยดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังโตได้แค่นี้นะคะ ทอแสงค่ะ ประมาณ3 เดือนนะคะ ที่ได้มาตอนได้มาก็มีใบเดียวค่ะ มีใบเดียว ใบนั้นก็น่าจะตายไปแล้วนะคะ แต่พอเรา ห่อถุงหุ้ม ห่อถุงพลาสติกนะคะเขาก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่โตเท่าที่ควรนะคะ ก็นำเสนอให้ท่านได้ รับชมและขอกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ ทั้งบ้านนะคะ เราจะมีตัวเทพอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ เพิ่งแต่ ได้มาไม่ถึง2 เดือนนะคะ เขาคือตัวนี้ค่ะ เขาคือทศกัณฐ์นะคะ ได้มาสัก ประมาณ2 เดือนแล้ว นี่คือทศกัณฐ์นะคะเขาก็ดูแข็งแรงนะคะ แต่เขาก็ยังไม่มีหลอดออกมาให้เพิ่มเติมนะคะ ตอนได้มาก็จะมี4ใบนะคะ มีอยู่4ใบ คือใบแรกของเขาก็ ตายแล้วนะคะ3ใบ แต่เขาก็ดูแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่าเขาก็ เหมือนช้านะคะ เพราะว่าเราอาจจะดูแลเลี้ยงไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขานะคะเขาก็ได้แค่นี้ค่ะ ทศกัณฐ์ค่ะนี่ว่าที่ตัวเทพของเราตัวเทพที่สุดในบ้านนะคะ ยังลุ้นอยู่ว่าจะรอดถึงวันไหน จะโตได้แค่ไหนกันนะคะ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะคะบอนสีที่สวยที่สุดในบ้านเหมือนกัน อันนี้ได้มานานแล้วค่ะ คือ ถูกสุดที่เราได้มานะคะ ถูกสุดแล้วก็กระถางใหญ่ที่สุดที่เราได้ นำมาไว้ประจำบ้าน แล้วก็สวยที่สุดด้วยแข็งแรงด้วยค่ะ ได้มานานแล้วนะคะ ตอนได้มาก็พุ่มใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเขาก็ขายให้ถูกๆเขาบอก เพราะว่าบ้านเขามีเยอะแล้วเขาก็เลยให้ขายให้ถูกๆกระถางใหญ่ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ แล้วก็ทนทานด้วย เนี่ยได้มาตั้งแต่ ก่อนถึงฤดูหนาวที่แล้วมา ก่อนหน้าหนาวนะคะ ยังจำได้ว่าเขา หนาวแรงลมแรงเขาก็ต้านไม่ไหวเขาหักไปใบหนึ่ง เพราะว่าเรา ไม่มีตู้อบเหมือนเขานะคะ สวยมากๆเหมือนกันค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ มีสวยที่สุดโอ้มีใหญ่ที่สุดก็คือลูกไม้ป่าก้านดำต้นนี้แหละค่ะ ชอบมากเลยเขาใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่จริงๆ ใบใหญ่สวย เราก็สวยตามอัตภาพของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ